ค่ะมาดูข่าวอะไรกันสั้นๆนะคะ เป็นอะไรที่ดิฉันอยากจะบ่นอยากจะกรี๊ดอยากจะร้องตะโกนว่าเบื่อจังเลยโดนหลอกใช้อีกแล้วไม่รู้เป็นยังไงสินะโดนหลอกใช้อยู่ล่ำไปเกลียดเราขนาดนี้ขนาดไปแชทคุยกับน้องชายเกลียดเรามาหลอกใช้เราได้ยังไงแย่มากเลยอะ นี่ค่ะนางข้าวก่ำทองดำไร้เบอรี่นะคะ มาหลอกใช้ดิฉันเอารูป ลูกสาวมาให้ดูเหมือนจะอวดให้เอ้ยช่วยอวดให้หน่อยดิยานอวดหน่อยอุ้ยลูกสาวฉันสวยนะดูดิโอ้โหจุ๋มจิ๋มจิ้มลิ้มอยากอวดอยากอวดมาหลอกใช้แหม นี่ถ้ารู้ก่อนนะยะว่าหล่อนเนี่ยเข้าไปเม้นไปคุยไปแชทอะไรกับน้องชายแล้วบอกอุ้ยเกลียดอียานมาหลอกใช้แบบนี้อียานไม่ยอมหรอกค่ะแต่เนี่ยเห็นไหมคะไหนๆก็หลอกใช้อียานแล้วอียานก็เลยเอามาทำมาหาแดกซะเลยได้อีก2ต่อ2เด้งนะคะก็นี่เห็นไหมคะนางข้าวก่ำทองดำไรเบอรี่อวดว่าลูกสาว น่ารักอย่างงู้นอย่างนี้อุ้ยมีดอกไม้ทันหูด้วยนั่นเนี่ยหลอกใช้แล้วหลังจากนั้นนะคะหลอกใช้ให้โปรโมทว่าลูกสาวสวยยังไม่พออุ้ยนางข้าวก่ำนางทองดำไรเบอรี่ หลอกให้โปรโมทอีกด้วยลูกสาวฉันเก่งนะยะตอนนี้มีที่เรียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะได้รับเข้ามหาลัย เอาส่งมาให้ดูเอามาล่อเอามาล่อเอามาหลอกใช้อุ้ยอีนี้มันร้ายค่ะนะอีทองดำนี่มันร้ายค่ะ นี่เห็นไหมคะ เอามาทะเลาะให้ดูอุ้ยเนี่ยลูกนะทั้งสวยทั้งเก่งอย่างงู้นอย่างนี้พอเห็นมีหลายคนถามว่าเอ๊ะติดอะไรยังไงกันแน่มีที่เรียนหรือยังอยากรู้อยากเห็นเอาหลักฐานมาสินั่นนู่นนี่ถามกันหลายคนนักนะคะคันที่ อีข้าวก่ำอีทองดำไรเบอรี่เนี่ยจะตอบเองเดี๋ยวก็จะกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวเสียทรงเสียทรงหลอกใช้อียานดีกว่าค่ะเอามาทะล่อทะแล่ให้ยานดูปุ๊บ อยากหลอกใช้เหรอได้ เดี๋ยวจัดให้นะคะนี่ค่ะก็เอามาอวดอย่างนู้นอย่างนี้นะคะก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะได้ สอบ เรียกว่าได้รับคัดเลือกเป็นสิทธิ์โควต้าขยายโอกาสสำหรับเด็กในจังหวัดนั้นๆเป็น ก็ได้เข้าเรียนในคณะนั้นเหลือแค่ยืนยันตัวเองนะคะส่งหลักฐานยืนยันตัวเองอะไรเรียบร้อยว่าเนี่ยละจะเอาละ แล้วก็อยู่ในสกลนครด้วย บ้านก็อยู่ใกล้ๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลิศประเสริฐศรีโอ้โหแต่เนี่ยสิโอ้โหอีข้าวก่ำ หลอกใช้ดิฉันนิสัยมันแย่มาก นี่เรายังไม่พอนะคะ ว่าลูกสาวสวยลูกสาวเก่งแล้วยังไม่พอ สงสัยหล่อนน่าจะแอบมีอะไรกิ๊กกักจุกจิกจุกจิกอยากอวดหรือเปล่าว่าฉันนี่ก็แม่ผีเรือนนะยะนางนี่ส่งอันนี้มาให้ค่ะดูแล้วแบบโมโหมาก โกรธมากสุดจัดจริงๆค่ะ นี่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 อุ้ยมาอวดแม่นี่มี ผัดนี่ฝีมืออย่างนู้นอย่างนี้สตอผัดกุ้งกุ้งผัดสตออุ้ย ดิฉันนี่อยากจะ อีแสบหลอกใช้ฉันใช่ไหม เพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมี FC ของฉันอะไรที่แอบจ้องมองเธอแอบกิ๊กแอบกักอะไรเธอหรือเปล่าเธอก็จะอวดว่าอุ้ยมีฝีมือนะยะเป็นแม่ผีเรือนนะยะนี่ผัดเป็นนะจ๊ะหน้าตาดูดี มาหลอกใช้ค่ะ เผื่อว่าดิฉันจะเอาไปประจานเหมือนคราวก่อนตอนที่แกงไหม้ <laughs> ดูสิคะนึกแล้วสงสารตัวเองสมเพชตัวเองถูกเขาหลอกอีกแล้ว ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว แต่ดิฉันโมโหจริงๆนะคะไอ้ภาพอื่นยังไม่เท่าไหร่ว่าหลอกใช้กันไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ไอ้สตอตรงนี้เนี่ยสิมาหลอกใช้ให้ ขยายความว่าอุ้ยหล่อนนี่เป็นแม่ผีเรือนทำทำนี้เป็นกูเนี่ย น้ำลายไหลโอ้โห โมโหมาก นี่คืออยากจะ unfriend กันเลยทีเดียวนะคะ อยากจะตัดแม่ตัดลูกกันเลยทีเดียว ก็ลูกสาวสวยเรียนเก่งแล้วก็ฝีมือทำกับข้าวโอเคอยู่นะคะ ใครสนใจก็ ถ้าจะจีบผ่านมาทางยานเนี่ยเดี๋ยวยานไซโคให้เต็มที่ใครอยากจีบที่ต้องเข้ามาไอพวกหนุ่มๆใครจะจีบนางข้าวก่ำทองดำไร้เบอรี่เนี่ยต้องผ่านยานนะจ๊ะเพราะถ้าไม่ผ่านยานเดี๋ยวยานนิดเดียวเองอุ้ยไว้ใจได้เลยนี่เอ้ยดูไม่ดีนะอุ้ยหน้าทางใช้ไม่ได้โง่เฮงไม่ได้เรื่องอะไร เดี๋ยวเธอใครไม่ผ่านมาทางยานไม่กราบมาทางแม่ยานเนี่ยเดี๋ยวกูจัดเต็ม <laughs> กูบอกก่อนเดี๋ยวกูจัดเต็ม ถูกหลอกใช้อีกแล้วว่าโกรธจังเลย